Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Well, this week we are talking about a supernatural life.
ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะแบ่งปันกันเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตที่เหนือธรรมชาติ
You know, this is a very important scriptural truth
และนี่ก็ถือว่าเป็นความจริงที่สำคัญจากพระคัมภีร์ด้วย
concerning the kind of life that God wants us to live.
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันกับวิถีชีวิตที่พระเจ้าอยากจะให้เรามีนะครับ
And this is the original design of God, actually.
และจริงๆตรงนี้ก็เป็นชีวิตแบบดั้งเดิมที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราอยู่ แล้ว
You know, for example, before the fall,
ก่อนการล้มลงนะครับ
Adam was not created to live by natural knowledge and wisdom.
อาดัมเองก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะดำเนินชีวิตตามความรู้หรือสติปัญญาที่มาจากฝ่ายธรรมชาตินะ ครับ
He was, he was designed to live by his knowledge of God
แต่เขาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะดำเนินชีวิตตามสติปัญญาของ พระเจ้า
and his identity in God.
และก็รวมไปถึงตัวตนที่เขามีอยู่ในพระเจ้า
Adam and Eve, uh, they were not created to live only by their feelings and emotions.
อาดัมกับเอวาเองไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้ดำเนินชีวิตตามอารมณ์และก็ความรู้สึกของเขา
Or by natural facts.
หรือว่าตามสิ่งที่เกิดขึ้นในฝ่ายธรรมชาติที่ตา มองเห็น
You know, they were created to live supernatural lives.
เขาถูกสร้างขึ้นมาให้ดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติ
Because they came from God, they were created by a supernatural being.
เพราะว่าเขาเองก็เกิดมาจากพระเจ้า เขาได้ถูกสร้างขึ้นมาจากพระเจ้าผู้ทรงมีความเหนือธรรมชาติอยู่ แล้ว
You know, but when Adam and Eve fell,
แต่เมื่ออาดัมกับเอวาได้ทำผิดนะครับ
they fell from that place of supernatural life.
เขาเองก็ได้หลุดลงมาจากตำแหน่งของความเหนือธรรมชาติตรง นั้น
And now they have to live life disconnected from God
เขาเลยต้องดำเนินชีวิตโดยที่ไม่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของ เขา
in their own strength,
ต้องพึ่งกำลังตัวเอง
in their own wisdom,
ต้องใช้สติปัญญาของตัวเอง
you know, based on just natural things.
แล้วก็ต้องพึ่งพาสิ่งที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาติอย่าง เดียว
You know, and they're, and they're bound by negative feelings and emotions.
แล้วเขาก็จะถูกสิ่งที่เป็นอารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดีผูกมัดการกระทำของ เขา
You know, that's why the scripture says,
พระคัมภีร์จึงได้บอกกับเราว่า
all have sinned and fallen short of the glory of God.
เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะครับ
But you see, we have been restored back to that original place now in Christ.
แต่คุณเห็นไหมครับว่าตอนนี้ในพระคริสต์เนี่ยพระเจ้าได้นำเรากลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ
And, and so as Christians, we need to know that we can live a supernatural life.
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้และมั่นใจได้ว่าเรามีโอกาสจะดำเนินชีวิตแบบเหนือธรรมชาติได้
And this is important because
แล้วเหตุผลที่เรื่องนี้สำคัญนะคะเพราะว่า
when you just live by what you can see with your eyes,
ถ้าคุณดำเนินชีวิตตามสิ่งที่ตาคุณมองเห็นอย่างเดียว
when you're constantly bound by feelings and emotions,
หรือว่าคุณถูกอารมณ์ความรู้สึกผูกมัดชีวิตเอาไว้อย่างเดียว
or by what's happening in the natural realm,
หรือว่าด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกทางฝ่าย ธรรมชาติเท่านั้น
You see, you cannot be what God wants you to be.
คุณจะไม่สามารถเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างคุณให้เป็น ได้
You cannot realize your full potential.
คุณจะไม่มีทางรู้ว่าคุณมีศักยภาพมากขนาดไหน
You cannot walk in the big plan of God for your life.
แล้วคุณก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้กับ คุณ
We must know that we have a supernatural life and we can walk the supernatural life.
เราจึงจำเป็นต้องรู้นะคะว่าเราจริงๆมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติอยู่กับเรา แล้วเราก็สามารถจะดำเนินชีวิตแบบนั้นได้ ด้วย
You know, this is the revelation of the scripture.
ตรงนี้ถือว่าเป็นการเปิดเผยความจริงจากพระคัมภีร์เลยนะ ครับ
That we're not just flesh and blood.
ที่บอกให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อภายนอกเท่านั้น
We are supernatural beings.
แต่เรายังเป็นมนุษย์ทางฝ่ายวิญญาณด้วย
All right, the key text is First Corinthians six seventeen,
ในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้ของเรานะครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหก
where it says, He who is joined to the Lord is one spirit with him.
คือผู้ที่บังเกิดจากพระเจ้านะครับ ส่วนคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นก็เป็นจิตใจอันเดียวกันกับพระองค์
So when you became born again, when you came to Christ,
เมื่อคุณบังเกิดใหม่เนี่ยคุณได้เข้ามาอยู่ในพระคริสต์
the scripture says you were joined to the Lord, that is Jesus Christ.
พระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าคุณก็ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับก็คือพระเยซูคริสต์
And notice, and is one spirit with him.
แล้วคุณก็มีจิตใจหรือเป็นจิตใจอันเดียวกันกับพระองค์
See, your spirit and Jesus Christ are one, united together.
คุณก็จะเห็นว่าวิญญาณของคุณและพระเยซูคริสต์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เลย
In other words, the power that flows in Jesus Christ flows in your spirit.
พลังที่ทำงานอยู่ในชีวิตของพระเยซูคริสต์ตอนนี้ก็อยู่ในวิญญาณของคุณด้วยเหมือน กัน
The life that flows in Jesus Christ flows in your spirit.
ชีวิตที่ทำงานอยู่ในพระเยซูคริสต์ตอนนี้ก็อยู่ในชีวิตของ คุณ
See, this is the supernatural life.
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นชีวิตที่เหนือธรรมชาติ
And so we begin to talk about five reasons why you can live the supernatural life.
เราก็ได้เริ่มต้นแบ่งปันกันไปถึงห้าเหตุผลจากพระคัมภีร์นะคะว่าทำไมคุณถึงสามารถจะดำเนินชีวิตแบบเหนือธรรมชาติได้
Or I would say five biblical proofs
หรือผมอยากจะบอกว่าเป็นข้อพิสูจน์ห้าประการจากพระคัมภีร์ เลย
that you can live the supernatural life.
ที่บอกให้รู้ว่าคุณสามารถดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติได้
First, we said you are born of God.
ก่อนอื่นนะครับเราได้บอกไปว่าคุณบังเกิดจาก พระเจ้า
You see, when you got born again,
เมื่อคุณบังเกิด ใหม่
or, or when you became a Christian,
หรือตอนที่คุณมาเป็น คริสเตียน
uh, it's not about joining a group or a denomination.
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่คุณเนี่ยมามาร่วมกับกลุ่มนี้หรือว่าเปลี่ยนนิกายใหม่
Or finding a new religion.
หรือว่าคุณกำลังมานับถือศาสนา ใหม่นะครับ
No, no. When you believed in Jesus Christ,
เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์
you were reborn in the Spirit.
คุณเองก็บังเกิดใหม่จากวิญญาณของ คุณ
You know, once upon a time, you're born through Adam.
ก่อนหน้านี้นานมาแล้วคุณเคยเกิดออกมาผ่านทางอาดัม
But in Jesus Christ, you're born in the Spirit, you see.
แต่ตอนนี้ในพระเยซูคริสต์คุณก็บังเกิดใหม่จากวิญญาณของคุณ
And that's why the Bible says you are born of God in
และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าคุณได้บังเกิดใหม่โดยพระเจ้าในพระ คริสต์
And God is supernatural.
และพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เหนือ ธรรมชาติ
And you are His child. You carry His supernatural D N A and nature.
คุณเป็นลูกของพระองค์ดังนั้นคุณจึงมีพันธุกรรมของพระองค์มีลักษณะมีธรรมชาติของพระองค์อยู่ในคุณ
So you can live the supernatural life because you're born of God.
คุณจึงสามารถดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติได้เพราะว่าคุณบังเกิดจากพระเจ้า
Stop thinking that you're just a helpless flesh and blood.
คุณควรเลิกคิดไปได้แล้วนะคะว่าคุณเป็นมนุษย์ที่มีแค่เลือดเนื้อภายนอกอย่างเดียว
No, you're a child of God and you have a supernatural life.
คุณเป็นลูกของพระเจ้าคุณมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติอยู่ภายในคุณ
Now today I want to show you the second proof
แล้ววันนี้ผมอยากจะเปิดเผยให้คุณเห็นข้อพิสูจน์อันที่สอง
that you can live the supernatural life.
ที่บอกว่าคุณสามารถดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติ ได้นะครับ
And it is this: you have the indwelling presence of the Holy Spirit.
คุณมีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในคุณ
Think about that.
คุณลองคิดดูนะครับ
Well, first let's read First Corinthians three sixteen.
แต่ตอนนี้อยากจะให้เรามาอ่านกันในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหกก่อนนะครับ
This is talking to Christians.
ในข้อนี้ก็พูดถึงคนที่เป็นคริสเตียน แล้ว
It says, do you not know that you are, not will be, you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you?
ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในท่าน
Now, you see, we all agree that the Holy Spirit is supernatural.
เราทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันถูกไหมครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณที่เหนือธรรมชาติ
Right? The Holy Spirit is supernatural.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มีความเหนือธรรมชาตินะ ครับ
And this supernatural spirit lives in you, dwells in you.
และพระวิญญาณที่เหนือธรรมชาติองค์นี้ตอนนี้อยู่ในคุณนะครับ
Which means you have the ability to live a supernatural life by the Holy Spirit.
นั่นก็หมายความว่าคุณเองสามารถจะดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
Your body
ร่างกายของคุณ
is the house of a supernatural being.
ถือว่าเป็นวิหารเป็นบ้านให้กับวิญญาณที่เหนือธรรมชาติอาศัย อยู่
Because the Holy Spirit of God, Holy Spirit of God dwells in you.
เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าตอนนี้อาศัยอยู่ในคุณ
That's a big revelation right there.
ตรงนี้เป็นการเปิดเผยความจริงอย่างยิ่งใหญ่สำหรับคุณ เลย
See, when you realize the truth of the indwelling presence of the Holy Spirit,
เมื่อคุณได้รู้เกี่ยวกับความจริงว่าตอนนี้เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอาศัยอยู่ในคุณ
you'll have confidence that you can live above your feelings, above your sight.
คุณก็จะมีความมั่นใจว่าคุณสามารถดำเนินชีวิตเนี่ยให้มันอยู่เหนือเกินกว่าความรู้สึกหรือสิ่งที่ตามองเห็น ได้
And even though there are negative natural facts in your life,
ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีสิ่งไม่ดีกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็ตาม
but you can rise above those negative natural facts
แต่คุณเองก็สามารถดำเนินชีวิตสูงเกินกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในฝ่ายธรรมชาติ
because you're supernatural and the Holy Spirit lives in you.
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ในคุณ คุณก็เลยเป็นมนุษย์ที่เหนือธรรมชาติไง
You see, the Spirit of God is in you for a purpose.
พระวิญญาณของพระเจ้าได้อยู่ภายในคุณก็คือเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง
He's not in you to make you religious.
พระองค์ไม่ได้เข้ามาอยู่ภายในคุณเพื่อจะทำให้คุณเป็นคนที่เคร่งศาสนา
He's in you to help you live the life God designed for you.
แต่พระองค์อยู่ภายในคุณเพื่อจะช่วยคุณสามารถดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้คุณได้
What kind of life is that?
และเป็นชีวิตแบบไหนเหรอ ครับ
Well, a victorious life.
เป็นชีวิตที่มีชัยชนะ
That you are designed to be victorious over the things of the world.
คุณก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะมีชัยชนะเหนือสิ่งต่างๆในโลกนี้
Over sin,
เหนือความบาป
over sickness,
เหนือความเจ็บป่วยเหนือความขัดสน
over lack, over every evil.
เหนือสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด
You are designed to live a victorious life.
คุณถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะมีชีวิตอย่างมีชัยชนะ
And that's why He put His Spirit in you
และนี่คือเหตุผลที่พระเจ้าได้ใส่พระวิญญาณของพระองค์ไว้ในคุณ
to empower you to live a supernatural life.
เพื่อจะคอยส่งเสริมให้คุณดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติ ได้
You see, this is what happened with the disciples of Jesus Christ.
นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหล่าสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับ
You know, before they were filled with the Holy Spirit,
ก่อนหน้าที่เขาจะได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณ บริสุทธิ์
they were just ordinary people with, with, with natural facts.
เขาก็ เขาก็เป็นแค่คนธรรมดาตามฝ่ายธรรมชาติทั่วไป
They saw themselves as fishermen.
เขาก็เห็นว่าเขาก็เป็นแค่ชาวประมง
Some of them were tax collectors.
บางคนก็เป็นคนเก็บภาษี
Just, just ordinary people.
ก็เป็นแค่คน ธรรมดา
And that's how they saw themselves all their life.
เขาก็เห็นตัวเองเป็นแบบนี้มาตลอดทั้งชีวิต นะครับ
But when they got born again and they were filled with the Holy Spirit,
เมื่อเขาเนี่ยได้บังเกิดใหม่แล้วก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับการเติม เต็ม
you know, they saw themselves and their life in a new way.
เขาก็เริ่มเห็นตัวเองตามมุมมองใหม่
That's why after the day of Pentecost,
หลังจากวันเพนเทคอสต์นะ ครับ
they went around preaching the gospel.
เขาก็ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ
And they went around healing the sick,
เขาออกไปแล้วก็รักษาบรรดาคนเจ็บป่วยให้ หาย
casting out demons,
เขาได้ขับผีออก
transforming cities.
เขาเปลี่ยนแปลงเมืองหรือว่าจังหวัดนั้นใหม่
How did these ordinary people
ทำไมคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้
live such a different life after the, after the Holy Spirit filled them?
ถึงสามารถดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากเดิมได้หลังจากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เติมเต็มเขา
Because they realize
เพราะเขารู้
that they're not just flesh and blood.
ว่าตอนนี้เขาไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาแล้ว
They're not just fishermen or tax collector or this and that.
เขา เขาไม่ได้เป็นแค่ชาวประมงหรือเป็นคนเก็บภาษีหรือคนทำอาชีพนั้นอาชีพนี้อีกต่อไป
They re- they realize that they're people filled with the very Spirit of God.
แต่ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขาเป็นมนุษย์ที่เต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณของ พระเจ้า
You know, that's why you see the church in the book of Acts, they were so powerful.
คุณจึงได้เห็นว่าคริสตจักรที่อยู่ในกิจการนั้นเขามีพลังมากๆ
Because they saw themselves in the light of the Holy Spirit in them.
เพราะว่าเขาได้มองเห็นตัวเองตามมุมมองของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ในเขา
Imagine what would happen to us if we see the same way.
คุณลองคิดดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราถ้าเราเห็นเหมือนที่เขาเห็นล่ะ
Yes, feelings and emotions, negative feelings and emotions come.
คือแน่นอนแหละชีวิตเรามันก็อาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้น
Yes, we see natural limitations.
เราอาจจะเห็นข้อจำกัดต่างๆทางฝ่ายธรรมชาติ
But you need to realize because the Holy Spirit lives in you, you are above these things.
แต่คุณก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงว่าเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ในคุณ คุณจึงสามารถดำเนินชีวิตอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ ได้
See, that's the whole purpose of the Holy Spirit living in you.
นั่นก็คือจุดประสงค์ทั้งหมดที่พระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในคุณ
He's empowering you to live that kind of life.
พระองค์คอยเสริมกำลังให้คุณดำเนินชีวิตในลักษณะนั้นได้
This cancer is a natural fact.
คือมะเร็งมันก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นในฝ่ายธรรมชาติ
These problems are natural facts.
ปัญหาเหล่านี้มันก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นในฝ่ายธรรมชาติ
These obstacles are natural facts.
หรือว่าอุปสรรคต่างๆมันก็เกิดขึ้นจริงในฝ่าย ธรรมชาติ
But because the Spirit of God dwells in you,
แต่เป็นเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าอาศัยอยู่ใน คุณ
you are superior to these facts.
คุณจึงสามารถอยู่สูงเหนือกว่าสิ่งเหล่านั้น ได้
You know, you don't have to ever feel powerless
คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขาดพลัง
because the very Spirit of God dwells in you.
เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าอาศัยอยู่ในคุณ
You know, if we look at the history of the church,
ถ้าเรามองดูประวัติของคริสตจักรนะครับ
there are many people God used mightily.
เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยใช้ผู้คนอย่างมหัศจรรย์ มาก
And if you study the lives of these people,
และถ้าคุณได้ศึกษาประวัติชีวิตของผู้คนเหล่านั้น
there's one thing common about them
มันก็จะมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน
that became a turning point in their life
แล้วกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต เขา
and caused them to live in a powerful way.
และทำให้เขาสามารถดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังได้
And that one thing is this:
สิ่งเดียวนั้นก็คือ
they got the revelation of the Holy Spirit who lives in you, in them.
เขาได้ รับการเปิดเผยความจริงว่าเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ในเขา
You see, many times
หลายๆครั้งนะ ครับ
we don't consider these truths.
เราเองไม่ค่อยได้คิดถึงความจริงเหล่านี้เท่า ไหร่
We just live our lives based on feelings, emotions, and sight.
เราก็เหมือนดำเนินชีวิตเป็นไปตามความรู้สึกเป็นไปตามอารมณ์เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองมอง เห็น
But you need to start telling yourself,
แต่คุณจำเป็นต้องเริ่มต้นบอกกับตัว เองใหม่
the Holy Spirit lives in you,
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ในคุณ
and you are a supernatural being,
แล้วคุณเองก็เป็นมนุษย์ทางฝ่ายวิญญาณที่เหนือธรรมชาติ
and you can live a supernatural life.
คุณจึงสามารถดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์
for the gift of the Holy Spirit.
สำหรับของประทานของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
And through the Holy Spirit,
และโดยผ่านทางพระวิญญาณ บริสุทธิ์
I can live the higher life
ลูกสามารถดำเนินชีวิตที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้
in victory.
ในชัยชนะ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, we'll see you again next time.
เราก็จะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะ ครับ
May God bless you abundantly.
ขอพระเจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายเหลือล้นเลยนะครับ